เบียร์ไวน์เหล้ากาแฟชาโคลา เครื่องดื่มเล่าประวัติศาสตร์ ภาพ ประกอบเนื้อหา เครื่องดื่มเล่าประวัติศาสตร์ เบียร์ไวน์เหล้ากาแฟชาโคลา ของเหลวหกชนิดที่มีส่วนรังสรรค์โลกใหม่ ความกระหายน้ำเป็นเรื่องคอขาดบาดตายยิ่งกว่าความหิวโหย หากขาดอาหารคุณอาจมีชีวิตรอดได้นานนับสัปดาห์ แต่ถ้าขาดของเหลวมาดับกระหายเสียแล้ว ก็นับเป็นบุญโขหากคุณรอดชีวิตได้อีก สองถึงสาม วันมีเพียงการหายใจเท่านั้นที่สำคัญกว่าการหาของเหลวมาดับกระหาย เมื่อนับหมื่นปีที่แล้วมนุษย์สมัยแรกยังท่องไปเป็นกลุ่มเล็กๆ เนื่องจากไม่รู้จักการเก็บน้ำพวกเขาจึงต้องแวะพักตามเขตใกล้ แม่น้ำบ่อน้ำหรือทะเลสาบเพื่อให้มั่นใจว่ายังมีแหล่งน้ำจืดให้ดื่มกินได้ต่อไป แหล่งน้ำจึงเป็นข้อจำกัดและตัวชี้นำความก้าวหน้าของมนุษยชาติ เครื่องดื่มก็ได้กำหนดโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมานับแต่นั้น ในช่วงหมื่นปีที่แล้วนี่เองที่เครื่องดื่มอื่นๆได้เข้ามาท้าทายความสำคัญของน้ำ เครื่องดื่มเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เกิดจากการจงใจทำขึ้นนอกจากจะเป็นทางเลือกสำหรับดับกระหายแทนน้ำที่มักจะปนเปื้อนด้วยเชื้อโรค เครื่องดื่มใหม่ๆเหล่านี้ยังมีบทบาทแตกต่างกันไป บ้างถูกใช้เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยน ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาบ้างเป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง เป็นแรงบันดาลใจในการสรรสร้างปรัชญาและงานศิลปะ เครื่องดื่มบางอย่างทำหน้าที่ป่าวประกาศ อำนาจและสถานะผู้นำบางอย่างช่วยควบคุมหรือสร้างความพึงใจแก่ ผู้ถูกกดขี่มีการใช้เครื่องดื่มเพื่อเฉลิมฉลองในวาระการกำเนิด เพื่อการระลึกถึงการตายจากและเชื่อมสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น เครื่องดื่มยังมีบทบาทผูกมัดข้อตกลงและสัญญาทางธุรกิจ ช่วยลับสมองที่อ่อนล้าเป็นทั้งยากู้ชีวิตหรือเป็นยาพิษมรณะ ตลอดสายธารประวัติศาสตร์อันยาวนาน เครื่องดื่มต่างๆได้เข้ามามีบทบาทโดดเด่นตามแต่ยุคสมัย สถานที่และวัฒนธรรมต่างๆนับจากหมู่บ้านยุคหินถึงห้องกินอาหารค่ำของชาวกรีกโบราณ หรือร้านกาแฟในยุคแห่งความสว่างไสวทางปัญญา เครื่องดื่มแต่ละชนิดได้รับความนิยมเมื่อมันสอดคล้องกับความต้องการหรือกระแสทางประวัติศาสตร์อย่างเหมาะเจาะ บางกรณีเครื่องดื่มเองก็ส่งอิทธิพลชี้นำประวัติศาสตร์ให้ก้าวไปสู่หนทางที่คาดไม่ถึง เมื่อนักโบราณคดีแบ่งยุคสมัยต่างๆตามวัตถุที่ใช้ออกเป็นยุคหินยุคสำริดยุคเหล็กและอื่นๆจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะลองแบ่งประวัติศาสตร์โลกออกเป็นช่วงๆตาม ยุคสมัยที่เครื่องดื่มแต่ละชนิดเล่นบทบาทเด่น จนสามารถลำดับพัฒนาการของประวัติศาสตร์โลกผ่านเครื่องดื่มหกชนิด ได้แก่เบียร์ไวน์เหล้ากาแฟชาและโคลา ในจำนวนนี้เครื่องดื่มสามชนิดมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม ส่วนอีกสามชนิดมีกาเฟอีนทว่าทั้งหมดล้วนแต่เป็นเครื่องดื่มที่โดดเด่นในยุคสมัยที่สำคัญสำคัญนับแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงสมัยปัจจุบันทั้งสิ้น เบียร์ เหตุการณ์ที่นำมนุษย์ก้าวย่างมาสู่เส้นทางแห่งความเป็นสมัยใหม่คือการเพาะปลูก เริ่มจากการเพาะปลูกธัญพืชที่ให้เมล็ด ซึ่งเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในตะวันออกกลางเมื่อราวหมื่นปีที่แล้ว ตามมาด้วยกำเนิดของเบียร์แบบง่ายๆและในอีก ห้าพัน ปีต่อมาอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ก็ปรากฏขึ้นในเขตเมโสโปเตเมียและอียิปต์ สองวัฒนธรรมซึ่งพัฒนาคู่ขนานกันไปนี้ มีรากฐานอยู่บนผลิตผลเมล็ดพืชส่วนเกิน อันเป็นผลจากการทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่ที่เป็นระบบผลผลิตส่วนเกิน ช่วยให้ประชากรจำนวนหยิบมือมีอาหารกินโดยไม่ต้องลงแรงทำงานในไร่นาและได้เข้าไปเป็นนักบวชนักบริหารอาลักษ์และนายช่างที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เบียร์ไม่เพียงบำรุงผู้พำนักอาศัยในเมืองแห่งแรกและผู้ประพันธ์เอกสารชิ้นแรกเท่านั้น แต่เมื่อธัญพืชคือพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจ ค่าจ้างและการปันส่วนก็ถูกจ่ายในรูปของขนมปังและเบียร์ ไวน์ วัฒนธรรมอันรุ่งโรจน์ที่พัฒนาขึ้นตามนครรัฐของชาวกรีกโบราณ ในช่วงสหัสวรรษแรกก่อนคริสต์ศักราช ได้สร้างสมความก้าวหน้าด้านปรัชญารัฐศาสตร์วิทยาศาสตร์และวรรณกรรมซึ่งยังคงเป็นรากฐานทางความคิดของสังคมตะวันตกสมัยใหม่ ไวน์นั้นเปรียบได้กับเส้นเลือด คอยหล่อเลี้ยงอารยธรรมในย่านเมดิเตอร์เรเนียน และเป็นรากฐานของเครือข่ายการค้ามหึมา ที่ช่วยแพร่ความคิดของชาวกรีกออกไปทั่วบริเวณกว้าง ในงานสังสรรค์อันเป็นทางการหรือซิมโพเซียนซึ่งผู้คนต่างถกเถียงกันในหัวข้อทางรัฐศาสตร์กวีนิพนธ์และปรัชญาโดยผู้เข้าร่วมงานต่างดื่มไวน์เจือจางจากชามใบเดียวกัน ครั้นถึงสมัยโรมันไวน์ก็ยังแพร่หลายออกไปภาพโครงสร้างสังคมที่มีการจัดลำดับชั้นของชาวโรมันสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนผ่านลำดับขั้นและรูปแบบของไวน์ สองศาสนาหลักของโลกเคยออกประกาศเกี่ยวกับการดื่มไวน์ที่มีเนื้อความตรงกันข้าม พิธีกรรมแบบคริสต์ของพวกยูคาริสต์มีไวน์เป็นศูนย์กลาง แต่หลังจากจักรวรรดิโรมันล่มสลายและศาสนาอิสลามเจริญขึ้น ไวน์ก็กลับกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายภายในดินแดนต้นกำเนิดของมัน หลังจากกรุงโรมล่มสลายไปราว หนึ่งพัน ปี กระแสความคิดตะวันตกก็ก้าวรุดหน้าไปอีกครั้ง อันเป็นผลจากการกลับไปค้นพบความรู้สมัยกรีกและโรมัน ซึ่งส่วนมากได้รับการพิทักษ์และพัฒนาขึ้นโดยปราชญ์จากโลกอาหรับ ในสมัยดังกล่าวนักสำรวจชาวยุโรปที่ต้องการจะหลุดพ้นจากชาวอาหรับซึ่งผูกขาดการค้ากับโลกตะวันออก ก็ตัดสินใจล่องเรือไปทางตะวันตกสู่ทวีปอเมริกาและทางตะวันออกสู่อินเดียและจีน จนเกิดเส้นทางการเดินเรือทางทะเลรอบโลก เหล้า ชาติยุโรปต่างก็แข่งแย่งกันอ้างสิทธิเหนือดินแดนส่วนต่างๆในยุคแห่งการค้นพบนี้เครื่องดื่มชนิดใหม่ก็เกิดจากการกลั่น อันเป็นกระบวนการของนักเล่นแร่แปรธาตุที่รู้จักกันมาแต่ครั้งโบราณ แต่ชาวอาหรับได้ปรับปรุงให้ดีขึ้น การกลั่นทำให้ได้เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้มข้นและเก็บไว้ได้นาน เหมาะสำหรับนำติดตัวไปกับการท่องทะเล เครื่องดื่มที่ว่านี้ได้แก่บรันดี เหล้ารัมและวิสกี้ซึ่งต่างถูกใช้แทนเงินตราเพื่อแลกเปลี่ยนกับทาส และกลายเป็นที่นิยมมากในอาณานิคมแถบอเมริกาเหนือ ซึ่งมันจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองจนมีส่วนสำคัญในการสถาปนาสหรัฐอเมริกา กาแฟ การขยายตัวทางภูมิศาสตร์สู่ดินแดนใหม่ๆปรากฏควบคู่ไปกับความผลิบานทางภูมิปัญญา ครั้นนักคิดตะวันตกมองออกไปนอกกรอบ ความเชื่อโบราณที่ได้รับมาจากชาวกรีก พวกเขาก็เริ่มคิดค้นทฤษฎีใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์รัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์กาแฟคือเครื่องดื่มที่โดดเด่นของยุคแห่งเหตุผล เครื่องดื่มลี้ลับซึ่งนิยมกันทั่วยุโรปนี้มีกำเนิดจากตะวันออกกลาง ร้านรวงที่เกิดขึ้นเพื่อเสิร์ฟกาแฟนั้นมีคุณลักษณะแตกต่างจากร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และได้กลายเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข่าวสารเรื่องการค้า การเมืองและภูมิปัญญากาแฟช่วยให้สมองปลอดโปร่งมันจึงเป็นเครื่องดื่มในอุดมคติของนักวิทยาศาสตร์ นักธุรกิจและนักปรัชญาบทสนทนาในร้านกาแฟนำไปสู่การก่อตั้งสมาคมเพื่อการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ การก่อตั้งหนังสือพิมพ์การสถาปนาสถาบันการเงินและเป็นเชื้อความคิดปฏิวัติโดยเฉพาะในกรณีของฝรั่งเศส ชา แต่ไม่นานชาวยุโรปโดยเฉพาะชาวอังกฤษซึ่งเคยโปรดปรานกาแฟก็เริ่มหันหลงใหลชาซึ่งนำเข้ามาจากจีน ความนิยมดื่มชาในยุโรปมีส่วนเร่งให้ต้องเปิดเส้นทางการค้ากับโลกตะวันออก และปูทางสู่ลัทธิจักรวรรดิและการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ชายังช่วยให้อังกฤษกลายเป็นมหาอำนาจระดับโลกเป็นประเทศแรก ครั้นชาเข้ามาครองใจชาวอังกฤษเรียบร้อยแล้ว ความปรารถนาที่ได้ชามาบริโภคไม่ขาดสายก็ส่งผลใหญ่หลวงต่อนโยบายต่างประเทศของอังกฤษทั้งยังมีส่วนช่วยให้อเมริกาได้รับเอกราช โค่นล้มอารยธรรมเก่าแก่ของจีนและทำให้อินเดียกลายเป็นแหล่งผลิตชาที่สำคัญไป โคคา แม้เครื่องดื่มอัดก๊าซหรือน้ำอัดลมจะกำเนิดในยุโรปตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด แต่เครื่องดื่มปราศจากแอลกอฮอล์เหล่านี้กลายเป็นที่รู้จักอย่างแท้จริงเมื่อมีการคิดค้นโคคาโคลา ในอีกร้อยปีให้หลังจากเครื่องดื่มที่เภสัชกรชาวแอตแลนตาพัฒนามันขึ้นเป็นยาให้ใครต่อใครสามารถซื้อหากัน โคคาโคลาได้กลายเป็นเครื่องดื่มประจำชาติอเมริกา เป็นสิ่งชี้วัดถึงลัทธิบริโภคนิยมที่ผลักดันอเมริกาสู่สถานะมหาอำนาจของโลก โคคาโคลาเดินทางไปกับทหารอเมริกันซึ่งทำการรบในสมรภูมิทั่วโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ จนกลายเป็นสินค้าที่รู้จักกันดีที่สุดและกระจายไปยังประเทศต่างๆมากที่สุดในโลกมายุคนี้มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของโลกที่กลายสภาพเป็นตลาดเดียวเสียแล้ว เครื่องดื่มนั้นเกี่ยวพันกับสายธารประวัติศาสตร์อย่างแนบแน่น ก็ว่าที่เราคิดกันมากทั้งยังส่งอิทธิพลต่อโฉมหน้าประวัติศาสตร์อยู่ไม่น้อย การจะเข้าถึงความซับซ้อนว่าใครดื่มอะไร เพราะอะไรและพวกเขาได้มันมาจากไหนจำต้องอาศัยการสำรวจพรมแดนความรู้ของสาขาวิชาซึ่งดูแทบจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย ดังเช่นประวัติศาสตร์ของการเกษตรปรัชญาศาสนาเภสัชศาสตร์เทคโนโลยีและการค้า เครื่องดื่มทั้งหกชนิดที่กล่าวถึงนี้แสดงให้เห็นว่าอารยธรรมและวัฒนธรรมต่างๆของโลกต่างเกี่ยวโยงกันและไม่อาจแยกจากกันได้เบียร์ไวน์เหล้ากาแฟชาและโคลาในบ้านคือสิ่งเตือนให้เราหันมาหวนคิดถึงบทบาทของพวกมันในอดีต มันคือของเหลวที่ตอกย้ำถึงพลัง ซึ่งมีส่วนรังสรรค์โลกใหม่หากลองได้เข้าขุดคุ้ยหาต้นตอของพวกมันดูแล้ว รับรองว่าคุณจะไม่มีวันมองเครื่องดื่มในแก้วของคุณในมุมเดิมอีกเลย